ก็เลยตาม
ถ้าจะเอาจริงๆไม่ใช่แม่เขา
จริงเหรอ
จริง แต่เคยเลี้ยงเขาคือ เขาอะพ่อเขาอะเอาเขามาแล้วมาโกหกอีกทีหนึ่งว่าไปเจอที่ รถเมล์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็เอาเขามาให้เลี้ยงก็เลี้ยงเขามายอมรับว่าเลี้ยงเขามาแล้วก็จำได้ตลอดว่าเขาชื่อปลั๊ก
เหรอครับ เหรอ
แล้วก็ยังมีพี่สาวเขาอีกคนคือ ลูก
ลูกของพี่
ใช่ก็คือเขาก็ถามหาตลอดนะเออเขาก็รู้ว่าเขามีพี่ชายชื่อปลั๊ก
ลูกของพี่ไต อื
เขาตามหาตลอดเขาตื่นเต้นมากเลยนะพอ
ม ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือลูกติดตาเปียก
ลูกติดพ่อ
ลูกติดพ่อเปียกนั่นแหละใช่ไหมพ่อสมศักดิ์เอามาให้แม่
ใช่ อ่า ใช่
ทำไงได้อะเพราะเราต้องยอมรับโชคชะตาตัวเองเพราะเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ สักวันเราต้องตามหาพ่อเจอสักวันหนึ่งที่เราจะได้ในอ้อมกอดอบอุ่นของพ่อแม่
เหรอจริงๆใช่ไหมนี่
อืม จริงๆนี่อันนี้คือเรื่องจริงเลย
แล้ว ตอนที่เขาพาพี่ปลั๊กมาให้เลี้ยงเนี่ยเขาอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เล็กเล็กมากเลยเพิ่งจะเดิน เดินได้เองมั้ง
ขวบถึงยัง
ถึงน่าจะถึงอ่ะ
โอ้เป็นปีเลยเหรอ
ใช่
อันนี้พ่อสมศักดิ์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่คนนี้แหละ
ไม่รู้ไม่เคยเห็นเขาตอนหนุ่มๆตอนที่ได้กับเขามันก็อายุเยอะแล้วนะ
เหรอ มีพี่เขาอยากเห็นใช่ไหม
ใช่
อันนี้คุยกับพี่อะไรอยู่
ใช่
ใช่ไหมฝนเนี่ย
พี่ฝนใช่ไหม
อืม
อันนี้ลูกสาว เนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่คนนี้แหละ
เขาว่าคนนี้แหละ
คนนี้คือรูปหน้าศพ
เออใช่ใช่ใช่
เอาได้สิ
ใช่ อาจจะเป็นรูปมันอ่ะใช่ใช่
ใช่
เออ
ในใบเกิดอ่ะเขาเขียนว่าแม่ชื่อสมใจ คุ้นๆไหม
ไม่คุ้นเลย
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ